หงแดงช้ำแดงว่อนหงเริ่มเกมออกอาการเหมือนกันในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ลิเวอร์โดนนำก่อนและก็ตีเสมอได้สำเร็จรูปเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าดูเดือดมันกันเลยทีเดียวทางด้านทอฟฟี่ใช่ว่าฟอร์มจะดีในซีซั่นนี้แต่กลับมาได้ดีกว่าที่คิดส่วนทางด้านหงแดงครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนด้วยแผนการเล่นและตัวผู้เล่นแต่โอกาสเข้าทำน้อยกว่าเอเวอร์ตันด้วยซ้ำถึง4ครั้งแต่ทอฟฟี่ออกแนวยิงนกตกปลาส่วนใหญ่เอเวอร์ตันออกนำก่อนจากแทงทะลุช่องของเบสเวตให้เบโต้สลัดลายล้ำหน้าซัดจะจ่อด้วยขวาออกนำก่อนตั้งแต่นาทีที่11ผ่านมาแค่5นาทีเท่านั้นซาร่าเปิดจากด้านขวาแม็กอลิเตอร์มงข้างหลังเข้าไปอย่างสุดสวยในนาทีที่16จบเกมครึ่งแรก1-1ครึ่งหลังหงแดงบุกหนักจนมาได้ลูกที่2สกัดไม่พ้นเข้าทางซาร่าซัดขึ้นนำ 2-1 นาทีที่72เล่นจนมาจะจบอยู่แล้วทดเกินมาจนนาทีที่90+7เอเวอร์ตันบุกขึ้นมาทางด้านซ้ายเปิดแฉลบเข้ามาในกรอบเขตโทษคลุกคลิกกันอยู่พักหนึ่งบอลกระดอนเลยมาถึงทอคอฟสกี้ซัดด้วยขวาเสียบคานจบเกม 2-2 จบเกมเคอร์ติสโจนมีปัญหากระทบกับทั้งกับดูโกเล่และโดนใบแดงทั้งคู่กองกลางเรดแมชชีนไม่พอใจที่นักเตะเจ้าบาฉลองผลเสมอต่อหน้าสาวกหงแดง